อ่าสวัสดีครับรีวิวนะครับตัวนี้นะครับเป็น Tele นะครับผมกีตาร์ประกอบนะครับทรง Telecaster นะครับก็ body เป็นสี เรียกว่าสี Butterscotch เลยนะหล่อๆนี้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ หัวเป็นคอขาวด้วยนะครับ สีสีก็หล่อแล้วนะครับ pickguard ดำด้วยนะครับ เป็นคอขาวอีกต่างหากนะอ่าคลิปนี้ถ่ายวันที่ สิบห้า นะครับ ประมาณหกโมงเย็นนะครับ แล้วก็ทำโลโก้ Fender เรียบร้อยนะฮะลูกบิดเป็นแบบวินเทจนะครับวินเทจเหล็กหัวผ่านะครับดูดีๆนะครับนี่วินเทจแล้วก็หัวผ่านะครับ ไม่ใช่วินเทจแบบแค่ตัวลูกบิดอย่างเดียวนะนี่ทั้งระบบเลยนะ ด้านหลังด้วยนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทำโลโก้แล้วก็ร้อยนะครับ คอก็มีดี skunk นะครับ skunk skunk แท้นะครับดีนะครับ คอเป็นเคลือบซาตินนะครับผม body ด้านหลังนะครับ สวยงามเห็นลายไม้นะครับร้อยสายจากด้านหลังด้วยนะครับเกรดดีเกรดดีจัดเลยนะ อ่าแล้วก็ยังไม่หมดนะครับ ตัวนี้นะครับ saddle นะครับ เป็นหย่องทองเหลืองด้วยด้วยนะครับ ผมนี่นะ saddle ทองเหลืองด้วยนะครับกีตาร์แบบคือจริงมันคือของใหม่เลยครับ มีรอยแบบ สภาพนี่ให้ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนเสียงก็โอเคเลยนะครับนี่คือเสียงโอเคมาตรฐานเลยนะชื่อได้ sound Tele จริงๆเลยนะให้ผมจะรีวิวง่ายๆนะครับ สามตำแหน่งนะครับ output ค่อนข้างดีนะครับปิกอัพเป็นเซรามิกนะครับผมเซรามิก standard นะ โอ้ตัวหลังค่อนข้างแรงมาก โอ้โหนะ ต่อมาเป็น gap ผสมนะระหว่าง bridge กับ neck นะครับ โอ้ได้อีก sound เลยครับ อาจจะได้ยินเสียงไม่ค่อยดังมากนะครับเดี๋ยวผมเปิดไม่ได้เปิด amp ดังมาก ตัว neck ครับ ก็ได้กลิ่นแบบ country เยอะอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเสียงแตกเลยนะครับ distortion เลยนะครับ ไม่ต้อง overdrive นะ เรื่องปกตินะครับ pick up ที่เป็น single coil นะครับ ของ Tele ไม่ว่าจะรุ่นอะไรนะ จีอยู่แล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ pick up อะไรก็ได้ที่เป็น single coil จีหมดนะครับ ยกเว้นที่เป็น humbucking แบบนี้จะไม่จีนะครับ อ่าอันนี้จีนะครับ แต่ว่าเรื่องปกตินะ อ่ะนะครับผมต่อมาเป็นเสียง clean นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับปิกอัพที่เป็น single coil เนี่ยเวลาเจอเสียงแตกเนี่ยมันจะต้องจี่นะครับไม่ว่าจะเป็น ว่าจะเป็นแตกมากแตกน้อยก็จะจี่หมดนะครับปิกอัพกีตาร์ตัวละแสนนะครับ custom shop ก็จี่นะครับอะไรก็จี่หมดนะครับขึ้นอยู่กับอุปกรณ์หลายๆอย่างด้วยนะครับจี่มากจี่น้อยขึ้นอยู่อุปกรณ์หลายอย่างสายแจ็คนะครับไฟที่บ้านเท้าผมเหยียบพื้นอยู่อะไรก็ว่ากันไปต่างๆนานานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะเวลาเล่นเสียงจี่ก็ต้องมีอุปกรณ์ช่วยนะครับหรือจริงๆมันไม่จำเป็นครับเพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติของปิกอัพนะที่เจอเสียงแตกจะเป็นเสียงเนี่ยครับ แต่ว่าตอนดีดจะไม่จี่นะครับแต่ตอนปล่อยจะจี่นะครับ อ่ามันไม่ได้จี่กวนอะไรเลยปกติครับปิกอัพซิงเกิล เวลาเห็นรีวิวต่างๆที่เล่นแล้วไม่จี่เพราะว่าเขามีเอฟเฟกต์ช่วยนะครับเวลารีวิวรีวิวอ่าที่รีวิวแล้วเล่นเสียงแตกแล้วไม่จี่มีเอฟเฟกต์ช่วยนะครับเอฟเฟกต์ลดเสียงจี่เอฟเฟกต์ก็คือพวกพวกไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ก้อนอย่างเงี้ยครับลดเสียงจี่หรือว่าจะเป็นพวก multi effect ที่ตัวตัดเสียงจี่อันนั้นอีกเรื่องนึงนะครับก็มีการก็ช่วยได้หมดนะครับก็หาใช้นะครับหรือว่าถ้าชอบความธรรมชาติชอบความ แบบ pure ๆว่าจะแบบนี้ครับ แต่ผมบอกตัวนี้เสียงแตกดีมากครับ โอ้โห โอ้โหคือแบบว่า gain หนักแน่นมากครับแล้วเสียงชัดมากครับไม่เบลอเลยครับดูครับ เนี่ยครับ มันก็จะเป็น sound ที่เป็น single coil แบบ Tele คือ sound Tele จ๋ามากครับเสียงแตกทั้งเมื่อกี้เสียง clean นะครับแล้วก็เสียงแตกคือ sound แบบ Tele จ๋ามากครับคือชัด character ค่อนข้างชัดมากครับ Tele ที่แบบจริงจริงใจเลยครับตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวเราข้ามเป็นตัวอ่ะเราลองแก๊กผสมกันดูนะแก๊กผสมระหว่าง bridge กับ neck นะจะไม่จี่นะเห็นไหมครับนี่ครับ เห็นไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็น hum tethering กันนะครับ hum tethering ก็คืออ่า single coil บวก single coil ก็จะกลายเป็น hum ถูกไหมครับเป็น hum แบบกีตาร์ตัวนี้ก็จะไม่จี่นะครับง่ายๆเลย ตัว neck กันเลยครับ ตัว neck ก็จะจี่นะครับ เป็น single coil เป็นแบบลิปแบบลิปสติกนะครับก็จะจี่นะ แต่ character ของลิปสติกก็จะมีความจิกๆหน่อยนะ โอ้โห บอกเลยว่า กัด pick เหนียวมากครับ กัด pick ได้เหนียวมากกีตาร์สภาพดีมากครับผมตัวนี้นะครับ ประกอบมากิ๊บๆเลยนะ ใครสนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ